สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ มาพบกับนัทที่ช่องอะไรดีที่ฝรั่งเศส Nat France สำหรับการไลฟ์สดในครั้งนี้นัทจะพูดถึง การทำวีซ่าท่องเที่ยวประเทศฝรั่งเศสนะคะ วันนี้จะมาเล่าว่ามีเอกสารอะไรบ้าง แผนการท่องเที่ยวต้องทำยังไง และก็จะต้องมีจดหมายแนะนำตัวแบบไหนพร้อมตัวอย่างให้ดูเลยนะคะ เริ่มจากอันนี้ที่โชว์ให้เห็นก็คือเพจ Service My Visa เป็นของร้านนัดนะคะ ไม่ใช่ของนัดนะคะ นัดเป็นแค่คนที่คอยให้คำแนะนำ นิดๆหน่อยๆกับหลานเท่านั้นนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วน้องเมย์เขาก็รับทำวีซ่ามามากกว่า 5 ปีแล้วนะคะ เขามีประสบการณ์ แล้วก็รู้ข้อมูล แล้วก็คอยอัปเดตข้อมูล แล้วก็รู้เกี่ยวกับการทำวีซ่าของหลายๆประเทศทุกๆประเทศทั่วโลกนะคะ แต่ว่านัดนี้ก็จะมีความรู้เรื่องการทำวีซ่ามาประเทศฝรั่งเศส เพราะว่าจะอัปเดตข้อมูลข่าวสารของประเทศฝรั่งเศสอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ในวิดีโอนี้จะพูดเรื่องการทำวีซ่า ท่องเที่ยวมาประเทศฝรั่งเศสค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่า เอกสารที่ใช้ ในการทำวีซ่านั้น จะ ประกอบด้วยอะไรบ้าง ขอโทษนะคะ งงเหมือนกันว่าลายข้อมูลภาพตรงด้านล่างขวาเนี่ยยังไม่หายไปนะคะ ไม่เป็นไรโชว์เท่าที่เห็นเนี่ยนะคะ ก็คือ 1 เอกสารที่ใช้ในการยื่นขอวีซ่าท่องเที่ยว 1 เราจะต้องไปกรอกแบบฟอร์มวีซ่าในเว็บไซต์ที่ชื่อว่า France Visa เดี๋ยวน่าจะให้ลิงก์ข้างล่างนะคะ ไปกรอกข้อมูลในเว็บไซต์ France Visa แล้วมีเอกสารอะไรบ้างต้องมีประกันเดินทางนะคะ รายการที่2เขียนผิดนะคะ รายการที่2คือประกันเดินทาง จะมากี่วันล่ะนะคะ มา1อาทิตย์ 2อาทิตย์ 3อาทิตย์ 4อาทิตย์ก็ว่าไปก็คือซื้อประกันเดินทางเท่ากับจำนวนวันที่คุณจะเดินทางมา ปกติแล้วที่นัดเห็นน้องเมย์ใช้นะคะ น้องเมย์จะใช้ประกันเดินทางของบริษัท MSIG เรื่องประกันเดินทางเนี่ย ถ้าหากเราซื้อประกันเดินทางแล้ววีซ่าไม่ผ่าน เราสามารถติดต่อที่บริษัทประกันเพื่อขอเงินคืนได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่วีซ่าไม่ผ่านขอเงินคืนได้ เพราะว่าเท่าที่เคยฟังมาหลายๆคนไม่ทราบตรงนี้ พอวีซ่าไม่ผ่านเสียค่าวีซ่า เสียค่าบริการต่างๆ และยังต้องมาเสียค่าประกันเดินทาง ซึ่งความเป็นจริงแล้วคุณไม่ได้เดินทาง คุณมีสิทธิ์ที่จะขอประกันเดินทางคืนได้ รายการต่อไปก็คือหลักฐานการจองโรงแรมที่พัก ต่อไปแผนการเดินทางอย่างละเอียดพร้อมงบประมาณที่ใช้ เดี๋ยวนัดจะมีตัวอย่างให้ดู ว่าทำยังไงนะคะ แล้วก็เตรียมรูปถ่าย นะคะ รายการที่ 5 ก็คือเตรียมรูปถ่าย หน้าตรงพื้นหลังสีขาวขนาด 3.5 คูณ 4.5 เซนติเมตร รายการเอกสารเดี๋ยวจะพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่าง แล้วก็พาสปอร์ตตัวจริงพร้อมสำเนา ใครที่เคยมีพาสปอร์ตมาก่อนเล่มปัจจุบันนะคะ เคยใช้พาสปอร์ตหลายเล่ม ให้ถ่ายสำเนาพาสปอร์ต แล้วก็หน้าที่มีการเดินทางเข้าออก ส่งไปด้วยนะคะ เพื่อให้เห็นว่าเรามีประวัติการเดินทางในประเทศต่างๆยังไงนะคะ เคยไปอเมริกา เคยไปจีนเกาหลีญี่ปุ่นว่าไปนะคะ ต่อไป หนังสือรับรองการทำงานในปัจจุบัน ถ้าเป็นพนักงานบริษัท ข้าราชการก็เป็นหนังสือรับรองการทำงาน แต่ถ้าเป็นเจ้าของ กิจการก็เป็นหนังสือรับรองบริษัทนะคะ แล้วก็ 8 สลิปเงินเดือนย้อนหลัง 3 เดือน 9 หนังสือรับรองการเป็นเจ้าของบัญชีหรือที่เรียกกันว่า Bank Guarantee แล้วก็คือ Bank Guarantee นี่ก็คือไปขอที่ธนาคารนะคะ เขาจะเขียนว่า ออกโดยธนาคาร SCB กรุงไทย กรุงเทพกสิกรอะไรก็ว่าไป แล้วเขาจะบอกว่าเลขที่บัญชีนี้นี้นี้เป็นของเรานะคะ มีเงินยอดเงินในวันที่ออก หนังสือรับรองให้เนี่ยมียอดเงินเท่าไหร่ขอเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ยอดเงินจะเป็นบาทหรือเป็นยูโรก็ได้ ปกติก็ขอเป็นยูโรนะคะ เพราะว่าจะชื่อใช้ยื่นสถานทูตฝรั่งเศส ต่อไปรายการที่ 11 สำเนาเอกสารแสดงรายการทรัพย์สินต่างๆ ถ้าคุณมีบ้านมีรถ เป็นเจ้าของที่เจ้าของอะไรต่างๆนะคะ ที่แสดงหลักฐานว่าคุณมีความเป็นอยู่อย่างมั่นคงที่ประเทศไทย ถ้าแต่งงานก็ยื่นใบสมรส มีลูกกี่คนกี่คนก็ยื่นไปนะคะ เพราะว่าคุณมาเที่ยวเดี๋ยวคุณจะกลับไปหาภรรยาคุณ จะกลับไปหาสามีคุณและลูกๆของคุณพ่อแม่ของคุณ และคุณจะไปใช้ชีวิตปกติตามปกตินะคะ นี่นะคะ ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย เป็น list รายการเอกสารที่ใช้ประกอบการยื่นวีซ่าท่องเที่ยว ซึ่งแต่ละคนแต่ละเคส เอกสารก็จะต่างๆกันไป อย่างเช่นที่นัดบอกว่าต้องมีหนังสือรับรองการทำงาน ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการ คุณก็จะไม่มี เอกสารตัวนี้ เพราะคุณเป็นเจ้าของกิจการใช่ไหมคะ คุณก็ยื่นหนังสือเขาเรียกว่าอะไรนะ หนังสือการเป็นเจ้าของกิจการนะคะ ที่ออกโดยหนังสือรับรองบริษัท ขอโทษนะคะ บางทีนึกคำภาษาไทยไม่ค่อยออก ก็คือหนังสือรับรองบริษัทนะคะ ทั้งหมดมีตรงนี้ นะจะแปะไว้ที่คอมเมนต์นะคะอ้าวหมายเหตุตรงนี้เนี่ย ก็คือว่าปกติเอกสารต่างๆจะมีอายุไม่เกิน 3 เดือน อ้าวฟังดูก็ดูไม่ยากใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ จะเป็น แผนการท่องเที่ยว สมมุติว่าอันนี้เนี่ยนัดเคยช่วยน้องเมย์วางแผนการท่องเที่ยว เพราะว่ามีลูกค้าของน้องเมย์เขาอยากจะทำวีซ่ามาเที่ยวประเทศฝรั่งเศส อันนี้เป็นแผนเที่ยว 7 วัน 6 คืน ก็ช่วยน้องเมย์คิดนะคะ เพราะว่าตอนนั้นน้องเมย์อาจจะ จริงๆน้องเมย์มาเที่ยวฝรั่งเศสหลายครั้งแล้วนะคะ เขาก็ยังไม่คุ้นเส้นทางในฝรั่งเศส แต่ว่าตอนนี้ยุคเทคโนโลยีข้อมูลแบบเขาเรียกว่าอะไร ข้อมูลมีเยอะในโลกออนไลน์ เราสามารถที่จะวางแผนการท่องเที่ยวของเราเองได้ อันนี้เป็นตัวอย่างนัดทำเป็นตารางไว้เลย บอกว่าการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศฝรั่งเศสวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2018 ถึง 3 มีนา 2018 7 วัน 6 คืน ต้องการที่จะไปเที่ยวปารีสโพวังแวร์ไซน์แล้วก็ฟองเตนโบ โดย นะคะ โดยตารางก็คือว่าตั้งแต่วันที่ 25จองที่พักโรงแรมไหนนะคะโรงแรมที่ไหนก็คือนัดจองไว้ที่ปารีส10แล้วก็ไปมาถึงปารีสเนี่ยจากสนามบินลงสนามบินชาเดโก โดยเครื่องบิน Air France AF 165 เข้าโรงแรมตอน 21 นาฬิกาแล้วก็เข้านอน แล้ววันที่ 1 ยังอยู่โรงแรมเดิมเท่าที่นัดทำแผนอันนี้นะคะทำแผนเที่ยวให้คนนี้เนี่ย 6 วันเนี่ยอยู่ที่โรงแรมเดียวนะคะเพราะว่าโซนที่เที่ยวใน 1 อาทิตย์เนี่ยก็คือเที่ยวที่ปารีสแล้วก็รอบๆปารีสวันแรกไปที่ไหนบ้างนะคะไปที่มงมาดนะคะ Basilique du Sacré-Cœur แล้วก็ มูแลงฮูชนะคะตอนบ่ายก็ล่องเรือ แม่น้ำแซนนะคะไม่ใช่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะล่องเรือชมวิว ยามค่ำคืนยามเย็นนะคะที่แม่น้ำแซนแล้วก็วันต่อไปวันที่ 27 เที่ยวในปารีสชมหอไอเฟล Musée du Louvre แล้วก็ตอนนั้นก็คือเที่ยวดูนอตเตอร์ดามนะคะในปารีสทั้งนั้นเลยนะคะแล้ววันที่ 28 ค่อยเดินทางออกมาเที่ยวรอบนอกนิดนึงก็คือนั่งรถไฟ RER C นะคะไปที่ชาโตเดอแวร์ซาย ตอนเช้าเที่ยวแวร์ซายแล้วก็กลับเข้าไป เที่ยวถนนบริเวณเที่ยวแล้วช้อปปิ้งบนถนนเส้นชองเยลิเซ่นะคะ เนี่ยค่ะนัดทำถึงวันที่ 1วันที่ 1เที่ยวนอกปารีสอีกไปเที่ยวเมืองโพวัง แล้ววันที่ 2ไปเที่ยวฟงเตนโบวันที่ 3ตอนเช้ายังอยู่ที่ปารีสเที่ยวปารีสแล้วก็ตอนเที่ยงตอนบ่ายเนี่ยนะคะก็เดินทางมาที่สนามบินชาเดโกนะคะ ทั้งหมดเนี่ยนะคะเป็นภาพรวมที่นัดทำให้ น้องเมย์นะคะ โดย budget เนี่ย ในช่วง 7 วัน 6 คืนในฝรั่งเศสมีค่าใช้จ่ายนะคะ cost of hotel อยู่ที่ประมาณคืนละ100นะคะอันนี้คืนละ80ประมาณนะคะซึ่งราคาตรงนี้มันจะเห็นอยู่ใน ขั้นตอนของเอกสารขั้นตอนและเอกสารที่เราจองโรงแรมอยู่แล้วนะคะเราต้องแนบไปเขาจะเขียนไว้ว่าค่าโรงแรมเท่าไหร่ค่าเดินทางถ้าเป็นบริเวณ เขาเรียกว่าอะไรปารีสแล้วก็โซนอิลเดอฟรองซ์เนี่ยถ้าเป็น ticket รายวันจะตกอยู่ที่ประมาณวันละ20นะคะ20คูณ6ก็เป็น120นัดเผื่อไว้ก็คือ7วันนี้200ยูโร ในแต่ละวันกินใช้เท่าไหร่ก็ประมาณว่า100ยูโรเป็น700ยูโร ticket เข้า museum นะคะ ticket ก็คือตั๋ว เข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ต่างๆก็ประมาณ100ยูโรที่คิดราคาอย่างนี้ก็คือค่าโดยประมาณเราอาจจะไม่ได้เข้าทุกพิพิธภัณฑ์ถ้าคนเยอะคิวยาว Musée du Louvre อย่างเงี้ยนะคะต้องจองไว้ล่วงหน้านานๆบางทีเราอาจจะไม่อยากเข้าอยากจะชมแค่รอบนอกหรือบางคนเห็นว่าโอ้มาทั้งทีต้องเข้าอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเข้าทุกพิพิธภัณฑ์ใช่ไหมคะยกเว้นคนที่ชอบพิพิธภัณฑ์มากก็เช็ครายละเอียดให้ดีว่าแต่ละที่ราคาค่าเข้าเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปในงบประมาณนะคะโดยรวมแล้ว อันนี้นะคะนัดเขียนไว้โดยรวมแล้วอยู่ที่ประมาณ 1,500 ยูโรหรือ 60,000 บาทนะคะสำหรับการท่องเที่ยว1อาทิตย์แล้วก็บอกว่าโอเค เนี่ยฉันเนี่ยจะ support ค่าใช้จ่ายในการท่องเที่ยวของฉันเองทุกอย่างนะคะอันนี้ 60,000 เนี่ยเฉพาะในแผนเที่ยวไม่รวมค่า ticket ค่าตั๋วเครื่องบินนะคะดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแม้ว่ามาเที่ยว1สัปดาห์ก็ไม่ใช่ว่าตรงนี้ 60,000 แล้วมีเงิน พอค่าตั๋วเครื่องบิน แล้วมีเงินโชว์ในบัญชีประมาณสัก100,000เนี้ยก็ดูไม่ค่อยเหมาะสมนะคะเพราะว่าอะไรคุณมีเงินเท่านี้คุณมาเที่ยวแสดงว่ากลับไปเงินก็หมดอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเป็นเหตุเป็นผลสักเท่าไหร่นะคะนั้นแนะนำว่าถ้ามาเที่ยวสัก1อาทิตย์เนี่ยก็ควรที่จะมีเงินในบัญชีอย่างน้อยสัก150,000 200,000แล้วนะคะ อ้าว จบไปเรื่องของแผนการท่องเที่ยวนะคะแผนการท่องเที่ยวจบไปแล้วนัดก็หวังว่านะคะอันนี้จะพอที่จะทำให้เพื่อนๆได้ไอเดียหรือว่าเป็นประโยชน์ ในการทำวีซ่าท่องเที่ยวแต่ถ้ามีคำถามอะไรที่เกี่ยวกับ list รายการเอกสารที่กล่าวมาเมื่อสักครู่และมีคำถามใดที่เกี่ยวกับแผนการท่องเที่ยวพิมพ์ใต้คอมเมนต์ถามได้เลยนะคะเดี๋ยวนัทจะมาเล่าให้ฟังในวิดีโอต่อไปคราวนี้อ้าวมาที่อันเนี้ยสำคัญมากเหมือนกันนะคะก็คือเรื่องจดหมายแนะนำตัว สำหรับนัทมองว่าสำคัญมาก เพราะอะไร คุณ ทำเอกสารทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างรวมไปแล้วเนี่ย มันก็รวมเป็นปึ้งใช่ไหมคะแล้วควรที่จะมีจดหมาย ปะหน้าเข้าไปว่าทั้งหมดเอกสารทั้งหมดเหล่านี้ เป็นเอกสารเพื่อที่จะยื่นขอ วีซ่าท่องเที่ยวนะตัวอย่างจดหมายนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างจดหมาย ชื่ออะไร บ้านเลขที่เท่าไหร่นะคะ ใส่บ้านเลขที่ถนน จังหวัดประเทศไทยเบอร์โทรอะไร แล้วก็ใส่อีเมลด้วยนะคะ ใส่อีเมลด้วยเผื่อว่าเจ้าหน้าที่สถานทูตจะได้ติดต่อกลับได้ง่าย ให้ทุกอย่างรวมอยู่ใน จดหมายแนะนำตัวที่เป็นใบปะหน้าเลย วันที่เท่าไหร่ Dear Sir Madam นะคะ เราเป็นคนไทย เขียนจดหมายเป็นภาษาอังกฤษเจ้าหน้าที่สถานทูตฝรั่งเศสอ่านภาษาอังกฤษได้อยู่แล้วแน่นอนนะคะ คือหมายความว่าภาษาไทยเขียนจดหมายภาษาไทยก็ไม่ได้นะคะ ภาษาอังกฤษแนะนำถ้าเขียนเป็นภาษาฝรั่งเศสได้ก็ยิ่งดี แต่ว่าแน่นอนนัดว่าน้อยคนนะคะ ที่จะถนัดหรือสามารถเขียนจดหมายแนะนำตัวเป็นภาษาฝรั่งเศสได้ เพราะว่าเราคนไทยส่วนใหญ่ตั้งแต่เด็กๆก็คือเรียนภาษาอังกฤษเป็นหลักเป็นภาษาที่สองนะคะ ไม่ได้เรียนภาษาฝรั่งเศสอ้าวมาที่จดหมายก็ Dear Sir and Madam นะคะ เอ๊ะจริงๆแล้วนัดลืมไปนะคะ ตรงนี้เนี่ยตรงบนด้านซ้ายเนี่ยเขียนไว้ด้วยนะคะว่าถึงสถานทูตฝรั่งเศสประจำประเทศไทยนะคะ แนะนำตัวไปว่าฉันชื่ออะไร หมายเลขพาสปอร์ตอะไร ฉันต้องการที่จะขอวีซ่าท่องเที่ยว จากสถานทูตนะคะ อันนี้เป็น The Embassy of France นะคะ in Bangkok Thailand นะคะ ในจำนวนวันทั้งสิ้น กี่วัน เคสนี้ขอ 11 วันนะคะ5ถึง11 เมษา อันนี้เป็นตัวอย่างคือมันไม่ได้match กัน เพราะว่าอันนี้เป็นตัวอย่างที่นัดเคยทำให้ ในกรณีขอวีซ่าของประเทศเช็กรีพับลิกนะคะ ก็ต่อนะคะ ฉันเขียนจดหมายเนี้ยเพื่อที่จะให้ข้อมูลของคุณ เพื่อที่จะให้ข้อมูลกับคุณเพิ่มเติม อันเนื่องมาเกี่ยวกับอันเนื่องด้วยเอกสารแอปพลิเคชัน เอกสารต่างๆ ที่ฉันแนบมาในการขอวีซ่าครั้งนี้นะคะ ฉันเนี่ย จองตั๋ว จากประเทศไทยไปประเทศเช็กรีพับลิก เคสเราก็คือ ฉันจองตั๋วจากประเทศฝรั่งเศสจากประเทศไทยไปประเทศฝรั่งเศสจำนวนวันเท่านั้นเท่านี้ ดังเอกสารที่แนบมา ฉันต้องการที่จะมาเที่ยวประเทศฝรั่งเศสกับใครกับใครผู้ร่วมเดินทางมีใครบ้างเขียนลงไป แล้วก็หมายเลขพาสปอร์ตของผู้ร่วมทางผู้ร่วมเดินทาง และฉัน มีแผนว่าจะไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ ให้อธิบายคร่าวๆ ไม่ต้องลงรายละเอียดมาก เพราะรายละเอียดของแผนการท่องเที่ยว และตารางและค่าใช้จ่ายต่างๆ อยู่ในแผนการท่องเที่ยวแล้ว และก็บอกเขาอีกว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดในการท่องเที่ยวเนี่ยฉัน support ตัวเอง หรือถ้าเป็นเด็กก็บอกว่าฉันไปกับพ่อแม่ พ่อแม่เป็นผู้ support ให้ฉัน แล้วเดี๋ยวเขาก็จะโยงไปละค่ะว่าพ่อแม่ทำงานอะไรนะคะ อันนี้ถ้าเราเดินทางเอง เราอธิบายไปแล้วว่าเราอธิบายว่าเราทำงานอะไรเป็นอะไรนะคะ ฉันอยากจะใช้วันหยุดในช่วงหน้าร้อนหรือวันหยุดประจำปีเพื่อที่จะมาเที่ยวประเทศฝรั่งเศส ฉันใช้เงินของฉันนี่แหละ เงินเก็บของฉัน support ฉันในการเดินทางมาท่องเที่ยวครั้งนี้ และอันสุดท้ายก็คือ ฉันเนี่ยสัญญานะว่าฉันจะกลับมาที่เมืองไทยตามระยะเวลาของวีซ่าที่คุณออกให้ เพื่อที่จะ มาใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทยกับครอบครัว เพราะว่าญาติญาติพี่น้องของฉัน พ่อแม่ลูกสามีของฉันเนี่ยอยู่ที่เมืองไทยนะ ฉันจะกลับมาใช้ชีวิตที่เมืองไทยเป็นปกตินะคะ ฉันขอรับรองว่าข้อมูลทั้งหมดนะคะ ขอรับรองว่าข้อมูลทั้งหมดที่กล่าวมาข้างบนข้างต้นนั้นน่ะ ถูกต้องและเป็นจริง สามารถที่จะ prove verify สามารถที่จะเขาเรียกอะไร สามารถที่จะ prove ได้นะคะ ว่าข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมันถูกต้องนะคะ และสุดท้ายขอบคุณที่คุณพิจารณาเอกสารของฉัน หากว่าคุณสงสัยอะไรเนี่ยให้คุณโทรไปหาฉันหรือว่าติดต่อฉันได้ตามเบอร์โทร หรืออีเมลที่ให้ไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ นี่นะคะ อันนี้ ก็คือลิงก์ของขั้นตอนการทำวีซ่าก็คือจะต้องไปสมัครที่ลิงก์นี้ก่อน France Visa นะคะ ไปกรอกข้อมูลเรา จากนั้นได้ list เอกสารเตรียมเอกสารแล้วก็มาจองคิวที่เว็บของ TLS Contact นัดก็หวังนะคะว่า วิดีโอนี้ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะที่อยากจะทำวีซ่าท่องเที่ยวมาประเทศฝรั่งเศสวีซ่าท่องเที่ยวไม่ยากเลยนะคะ อันนี้ยืนยันไม่ยากเลย แต่ว่า มันสำคัญตรงที่ว่าเราจะต้องยื่นเอกสารให้ครบ นะคะ ให้ครบให้ถูกต้องสมบูรณ์ เพราะว่าเราไม่มีโอกาสไปพูดคุยและอีกอย่างหนึ่งเจ้าหน้าที่สถานทูตเขาไม่รู้จักเรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำทุกอย่างให้ครบให้เคลียร์ ให้เจ้าหน้าที่เห็นว่าเรามีคุณสมบัติที่พร้อม ที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ ไม่ใช่พร้อมเขาเรียกว่าอะไร พร้อมแล้วก็มีเงินเพียงพอและก็เมื่อได้ท่องเที่ยวครบตามจำนวนวันที่ขอแล้ว เราจะกลับมา ใช้ชีวิตปกติที่เมืองไทยนะคะ นี่แหละค่ะ ก็หากว่าท่านใดนะคะ สามารถที่จะยื่นวีซ่าได้เองเนี่ย นัดก็แนะนำเพื่อว่าจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ ทำเองได้แต่ว่าจะต้องวิเคราะห์พิจารณาเอกสารนะคะทำให้ละเอียดให้รอบคอบ แต่ว่าถ้าใครไม่มีเวลา หรือว่าไม่ถนัดนะคะ ก็สามารถที่จะ ลองหาใครก็ได้สักคนที่จะมาช่วยคุณทำวีซ่านะคะ ถ้าเป็นนัดตัวนัดก็ไม่ได้ว่างนะคะ ไม่ได้เป็นเอเจนต์ที่จะทำวีซ่า ก็ลองติดต่อน้องเมย์ที่เพจ Service My Visa ได้นะคะ แล้วก็ใครที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆน้องๆที่มีความใฝ่ฝัน อยากจะมาท่องเที่ยวที่ประเทศฝรั่งเศสสักครั้งหนึ่ง ได้มาสมดังที่ใจปรารถนาสมดังที่ ตั้งใจไว้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ